รถปิกอัพ Ford Ranger และ SUV ที่ใช้พื้นฐานเดียวกันอย่าง Ford Bronco ในตลาดอเมริกา ประกาศรีคอลรถยนต์มากกว่า 63,000 คัน เพื่อเข้ารับการแก้ไขโดยด่วนจากปัญหากระจกบังลมหน้า มีโอกาสหลุดได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นการประกาศเรียกคืนโดย NHTSA เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลอุบัติเหตุ การจราจรทางบกบนถนนหลวงในสหรัฐอเมริกา สำหรับรถยนต์ 2 รุ่นดังกล่าว อาจมีการติดตั้งกระจกบังลมหน้าที่มีการยึดเกาะกับตัวรถที่ไม่มั่นคงแข็งแรงมากพอทำให้กระจกหน้ารถสามารถหลุดออกได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุ เพิ่มความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่อาจรุนแรงมากขึ้น แม้ทางฟอร์ดจะตรวจสอบสาเหตุของปัญหายังไม่แน่ชัด แต่ก็ทราบถึงปัญหารวมถึงการร้องเรียนจากเจ้าของรถ จึงได้ทำการรีคอลเรียกคืนเพื่อแก้ไข Ford Bronco 39,063 คัน ที่มีการผลิตตั้งแต่ 8 ธันวาคม 2021 ถึง 12 เมษายน 2022 และ Ford Ranger 24,231 คัน ผลิตขึ้นระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม 2021 ถึง 12 เมษายน 2022 รวมทั้งหมด 63,294 คัน ซึ่งเป็นโมเดลที่ทำตลาดในสหรัฐอเมริกา โดยเจ้าของรถที่อยู่ในข่ายของปัญหาดังกล่าว จะได้รับการแจ้งตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคม ถึง 15 กรกฎาคมปีนี้ เพื่อนำรถไปที่ตัวแทนจำหน่ายของ Ford หรือ Lincoln ทำการแก้ไขโดยถอดกระจกหน้ารถออกไป และทำการติดตั้งใหม่ในขั้นตอนที่เป็นมาตรฐาน รวมถึงการปรับมุมกล้องใหม่ โดยการแก้ไขจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนลูกค้าที่ประสบปัญหาและแก้ไขไปแล้วก่อนหน้านี้ Ford จะชดเชยค่าใช้จ่ายย้อนหลังให้ด้วยนะครับ สำหรับ Ford Ranger ในตลาดอื่น ยังไม่มีข้อมูลว่าจะเกิดปัญหาเดียวกันนี้หรือไม่